หยุดออกเสียงคำนี้ว่า crap เพราะมันจะไม่ได้แปลว่าปูครับ มันจะแปลว่าขี้ น้องจะไม่ได้กินปู น้องจะได้กินขี้แทน เสียงในภาษาอังกฤษที่สำคัญมากก็คือเสียงตัวสะกด เป็นสิ่งที่คนไทยเราไม่ได้ให้ความสำคัญในการออกเสียงตัวสะกดในภาษาอังกฤษ อาจจะทำให้คนฟังเนี่ยเข้าใจความหมายของคำที่เราสื่อสารผิดไปก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าปูนักเรียนเห็นตัว B ใช่ไหมครับ เสียงตัวสะกดของตัวเนี้ยต้องเป็นตัว B เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะพูดว่าปู ให้นักเรียนพูดว่า crab มีเสียงเบเบาๆที่ท้ายคำ ถ้านักเรียนพูดว่า crap ตัวเนี้ยตัวที่แปลว่าขี้เนี่ยมันสะกดด้วยตัว P เสียง P คือเสียง p p กับ b มันไม่เหมือนกันแล้วนะ ยังมีอีกคำหนึ่งครับที่เสียงใกล้กันคำนี้ครับ crap เปลี่ยนจาก C R เป็น C L คำนี้แปลว่าปรบมือครับผม clap เพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้ตัวสะกดเป็นตัวควบคุมความหมาย ไม่เหมือนภาษาไทย ภาษาไทยนอกจากมีตัวสะกดแล้ว ยังมีวรรณยุกต์ที่มาช่วยควบคุมความหมายอีก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับ ถ้าเรียนภาษาไทยแล้วเข้าใจยังไงภาษาอังกฤษก็ง่ายกว่า ทดสอบกันปูครับ
Clap.
<laughs> อย่าลืมเปิดนะ ขี้ครับ
Clap.
ถูกต้องปรบมือครับ
Clap.
โอเคครับผม ใครที่ยังงงอยู่กลับไปย้อนดูอีกทีนึงนะครับ ใครที่กังวลเรื่องการออกเสียงนะครับ ครูแนะนำให้ฝึกกับหนังสือเล่มนี้นะ ฝึกออกเสียงตามหลักสากล ipa ในหนังสือเล่มนี้อาจารย์จะสอนสัญลักษณ์กำกับเสียงทุกเสียงเลย ทั้งพยัญชนะและสระทุกตัวเลย ถ้าชอบการฝึกออกเสียงที่สนุกและได้ความรู้แบบนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ เราจะได้มาเจอกันอีก
กดสั่งซื้อที่ตะกร้า Shopee ซ้ายมือตรงนี้ได้เลย